วันนี้ผมมีจอยไร้สายดีไซน์สวยๆ ราคาไม่ถึงพัน มีปุ่มให้ใช้งานเยอะด้วยจาก thunderobot G ห้าสิบ S ที่สามารถเชื่อมต่อบลูทูธ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ แล้วก็เชื่อมต่อแบบสาย ยู เอส บี-C รองรับการเชื่อมต่อ พี ซี Nintendo Switch แท็บเล็ตมือถือทีวี รองรับหมดทุกอย่างฮะ จอยสติ๊กเนี่ยเป็นแบบ Hall Effect ช่วยลดอาการ drift ของปุ่มได้ มีไฟวงแหวนนิดๆหน่อยๆนะฮะ แล้วก็ตัว trigger เนี่ยก็เป็นแบบ Hall Effect เหมือนกัน และมีปุ่มฟังก์ชันเสริมเพิ่มอีก หก ปุ่มก็คือ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เอ็ม สาม เอ็ม สี่ เอ็ม ห้า เอ็ม หก นั่นเองนะครับผม แบตเตอรี่เนี่ยเขาใส่มาให้ถึง หกร้อย มิลลิแอมป์อทำให้การใช้งานได้ค่อนข้างยาวนานนะฮะ ส่วน feeling การจับเนี่ยก็ค่อนข้างถนัดมือมากๆ เพราะว่ามีการขึ้นรูปลวดลายทำให้แบบเวลาเราจับไม่รู้สึกว่ามันจะลื่นนะฮะทำให้จับแล้วแน่นมากๆ ส่วนด้านบนเนี่ยก็จะให้ผิวสัมผัสออกแนวด้านๆนิดหน่อยนะครับ จากที่ลองเล่นแล้วเนี่ยถือว่าผ่านเลยฮะสำหรับตัวนี้มอเตอร์ก็แรงสั่นกำลังพอดี แต่ถ้าใครคิดว่าสั่นเบาหรือสั่นแรงจนเกินไปสามารถกดปุ่มปรับความแรงมอเตอร์ได้ฮะ แถมยังสามารถปิดเปิดไฟปุ่ม X Y A B ได้นะครับผม แล้วก็จะมีสองสีเลือกก็คือสีขาวแล้วก็สีดำที่ผมได้ถืออยู่ตอนนี้ ค่าตัวก็ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท อันนี้ยังไม่รวมส่วนลดหวังว่าจะถูกใจกันนะฮะ